โอเคนะครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการสร้างเงินสร้างรายได้นะครับเข้า True Money Wallet ครั้งละ 25 บาท ครั้งละ 50 บาทนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นการที่เรากดแตะหน้าจอเลื่อนซ้ายขวายิงศัตรูประมาณนี้เลยนะครับซึ่งการเล่นแต่ละรอบนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญมาเนาะเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะว่าแอดมีเหรียญเท่าไหร่แล้วนะครับก็คือ 8,100 เหรียญนะครับแลกเป็นเงินได้ 12 บาทเนาะก็เป็นแอปหาเงินมาใหม่นะสำหรับใครที่อยากจะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับจากแอปนี้สามารถดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิงค์ดาวน์โหลดเนาะเรากดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ หลังจากคลิกเข้าไปที่ลิงก์นะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับเรากดติดตั้งในขณะนี้เนาะ หลังจากกดไปนะครับก็มาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับในส่วนตัวแอปเนาะกดเปิดได้เลยนะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะครับ ในส่วนแอปนี้นะครับสามารถเลือกลงทะเบียนด้วย Facebook หรือว่า Google ให้เรียบร้อยได้นะครับแล้วแต่เราสะดวกเลยเนาะเพื่อนๆสะดวกกันไหนสามารถเลือกลงทะเบียนด้วยนั้นไปนะครับหลังจากที่เลือกลงทะเบียนเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีตรงรูปคนนะครับที่ยังไม่มีเครื่องหมายกากบาทมุมบนขวาเนาะตัวนี้เอารหัสที่อยู่ใต้คลิปนะครับไปกรอกได้ซึ่งการกรอกจะได้รับธนบัตรสีแดงนะครับตัวนี้เนาะ ซึ่งธนบัตรสีแดงนะมีเพื่อนหลายคนบอกว่ามันถอนไม่ได้แล้วก็แอปเนี้ยถอนไม่ได้จริงเนาะแอดขออนุญาตบอกเลยนะว่าแอปเนี้ยมันถอนได้จริงนะครับเพราะว่ามีเพื่อนผู้ใช้หลายคนนะที่เขาถอนกันทุกวันเนาะในส่วนของ จะเป็นสายชวนเพื่อนก็แล้วแต่นะครับจะเป็นสายฟรีก็แล้วแต่นะครับสามารถถอนได้ไหมถอนได้นะครับแต่นี่ก็จะมีรายชื่อนะครับที่เขาถอนไปเนาะอย่าง 1,600 บาทเนี่ยถามว่าเขาถอนมาจากตัวไหนนะครับก็ถอนมาจากในส่วนของธนบัตรสีแดงตัวนี้เนาะแอดต้องบอกก่อนนะว่าแอปเนี้ยมันถอนได้จริงนะแล้วก็ มีหลักฐานในส่วนการถอนนะครับทุกครั้งนะในส่วนเนี่ยก็มีการถอนเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดไม่ถอนเกิดขึ้นเนี่ยก็คือทางแอปก็จะไม่มีการเอาข้อมูลขึ้นมาเนาะเพราะงั้นเนี่ย แอปนี้นะครับแอดขอยืนยันเลยนะว่ามันถอนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายชวนเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับก็เล่นไปค่อนข้างที่จะนานเนาะเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะครับในส่วนของเงินที่เข้ามาใน True Money Wallet เนาะ อย่างยอดนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะครับก็คือเป็นของแอดเองเนี่ยแหละนะครับที่ถอนไปเมื่อประมาณหลายวันก่อนเนาะก็คือวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับ วันนี้วันที่ 23 แล้วนะครับซึ่งแอดถอนยอดนี้ไปนะก็คือ 367 บาทนะครับปรากฏว่ามันก็ถอนได้นะครับแล้วก็เงินเข้าปกติเนาะเราก็กรอกเบอร์ True Money Wallet นะครับแล้วก็ถอนได้เลยเนาะในส่วนตัวนี้แอดจะให้ดูนะว่ามันมีหลักฐานการถอนนะครับแล้วมีการโอนเงินเข้ามาจริงๆนะครับในส่วนตัวนี้เนาะก็ยืนยันให้รอบนะครับสำหรับใครที่อยากจะ ดูนะว่ามันถอนได้จริงหรือเปล่านะครับแอดก็ มานำเสนอให้แล้วเนาะเพราะงั้นเนี่ยการทำงานหลักๆของแอปนี้ก็เป็นการเล่นเกมนะอย่างที่แอดบอกซึ่งใครที่เป็นสายชวนเพื่อนอีกก็ จะได้รับเหรียญมากขึ้นนะครับเดี๋ยวแอดจะสอนแบบในสองการชวนการเชิญนะว่ามันต้องทำยังไงเนาะสำหรับใครที่ ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยมันก็จะมีเลเวลนะครับเริ่มต้นที่เลเวล1เนาะไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเราก็เล่นเกมแตะหน้าจอไปเรื่อยๆแล้วหากเราเล่นเสร็จนะครับ มันก็จะได้รับเหรียญมานะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจะยังแลกไม่ได้นะครับในส่วนของแปลงเหรียญเนี่ยเป็นเงินนะครับเรายังแลกไม่ได้เนาะเราต้องอัปเกรดนะครับเล่นไปเรื่อยๆอัปเกรดนะครับเก็บสะสมอัปเกรดให้มันเป็นเลเวล20เลเวล10นะครับตามลำดับเนาะเพื่อที่จะสามารถแลกเป็นเหรียญได้นะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนการเล่นก็แตะหน้าจอนะครับแล้วก็เลื่อนซ้ายขวายิงศัตรูประมาณนี้เลยนะครับยิ่งหากเราเล่นผ่านเนี่ย ก็จะได้รับเหรียญนะครับ นี่ก็เล่นไปเพลินๆได้นะครับ การเล่นกันมาหลักๆ มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เล่นมันเพลินได้นะครับยิงศัตรูประมาณนี้เนาะ นี่ก็เล่นแบบเพลินๆได้นะครับในส่วนแอปนี้ ใครที่ยังไม่เปิดเสียงหรือไม่ได้ปิดเสียงเหมือนผมเนี่ยก็อาจจะเล่นมันเพลินได้เพราะว่ามันมีเสียงเกมเสียงอะไรปกตินะครับตอนนี้แอดปิดเสียงมันก็อาจจะเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นี่ผ่านแล้วนะแป๊บเดียวนะคือผ่านแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือผ่านแล้วนะครับ นี่ผ่านมาแล้วก็หากเราดูโฆษณาไปอีกนะครับก็จะได้รับเหรียญเพิ่มนะครับแล้วหากเราไม่ดูเราก็รับแค่600นะแล้วก็มาเปิดกล่องได้นะครับซึ่งภายในกล่องเนี่ยก็จะมี ธนบัตรสีฟ้าแล้วก็มีเหรียญด้วยนะครับกดรับไปเนาะ ตอนนี้แอดมี 10,000 เหรียญแล้วนะครับเดี๋ยวแอดจะลองแลกให้ดูนะ10,000 เหรียญนะครับเท่ากับประมาณ16 บาทนะครับกดแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ เงิน16 บาทไปอยู่ตรงไหนนะครับก็มาอยู่ใน ATM ของเราเนาะเราสามารถมากดท้ายเลขนะครับแล้วก็รับเงินทั้งหมดได้นะครับการถอดรหัสด้านล่างนะครับเรากดเลือกเลยเนาะสมมติถ้าผมหรือถ้าแอดเลือกถูกนะครับแอดก็จะได้รับเงินทั้งหมดไปนะครับใน ATM เนาะหากแอดเลือกไม่ถูกล่ะนี่ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับก็จะขึ้นกากบาทอย่างนี้เนาะแล้วหากแอดเลือกถูกนะครับมันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกเนาะอันนี้คือไม่ถูกนะครับ แอดก็สุ่มเหมือนกันเนาะก็อาจจะไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยก็คือไม่ถูกนะครับก็รอทำภารกิจในส่วนของวันหลังไปเนาะก็ประมาณนี้นะครับซึ่งหากเราสะสมได้เยอะเท่าไหร่นะครับสามารถมากดท้ายเลข8หลักเพื่อถอนเงินคงเหลือได้ทั้งหมดเลยนะครับทางแอดก็จะเขียนกำกับบอกชัดเจนนะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนการอัปเดตล่าสุดนะครับก็อยากจะฝากถึงหลายๆคนนะที่เล่นไปนะครับแล้วมันถอนไม่ได้นะครับหนึ่งเราอาจจะทำภารกิจไม่ครบหรือเปล่านะครับสองก็คือเราอาจจะไปทำผิดกฎของแอปหรือเปล่าเนาะ สามก็คือในส่วนของการชวนเพื่อนเนี่ยใครจะชวนก็ได้หรือไม่ชวนก็ได้นะครับแอดต้องบอกก่อนอย่างนี้แล้วก็เรียนให้เพื่อนๆทราบนะครับเข้าใจตรงกันตรงที่ว่าใครที่ชวนนะครับชวนได้ก็จริงนะครับแต่การที่ชวนเพื่อนมาแล้วนะครับหากเพื่อนไม่ทำภารกิจเนี่ยมันก็เท่ากับไม่ได้ชวนอะไรเหมือนกันเนาะตอนนี้ต้องบอกก่อนนะว่าหากเราชวนมาแล้วนะครับเราต้องให้เพื่อนนะครับเล่นไปเรื่อยๆเนาะผ่านระดับ5ผ่านระดับ10ผ่านระดับ15เนาะซึ่งตอนนี้ แอดก็มองว่ามาเล่นเองก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากจะแนะนำก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งการแนะนำเนี่ยจะมีผล ดีแน่นอนนะเพราะว่าเราจะได้รับเหรียญเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ธนบัตรสีแดงสีฟ้าเนาะประมาณนี้นะครับส่วนรหัสคำเชิญของท่านผู้ชมก็จะแตกต่างออกไปนะครับของแอดเนี่ยก็จะเป็น 68140448 นะครับก็ฝากไว้ด้วยรหัสเชิญก็จะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครที่มีรหัสเชิญของตัวเองนะครับก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปวิดีโอนะส่วนใครที่จะแชร์เป็นลิงก์กดเชิญเลยนะครับแล้วก็จะมีการคัดลอกเนื้อหามี QR code มีการแบ่งปันไปที่ Facebook Message X หรือว่าอะไรต่างๆนะครับตอนนี้สามารถคัดลอกเนื้อหา แล้วก็ไปวางตามกลุ่มสอนหาเงินอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับซึ่งหากมีเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะดาวน์โหลดนะหรือคลิกเข้ามาที่ลิงก์นะครับก็จะมีรายชื่อเข้ามาแล้วเราสามารถมาทำภารกิจโดยการถอนแบงค์สีแดงก็ได้เหมือนกันเนาะหากเราชวนเพื่อนได้เยอะๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนการอัปเดตล่าสุดนะแต่จะฝากบอกถึงคนที่ บอกว่าแอปนี้ถอนไม่ได้เนาะก็ ลองเข้ามาศึกษากันอีกรอบดูนะครับในส่วนของแอปนี้ในสองตัวนี้ก็มีผู้ใช้ที่เขาถอนไปปกตินะครับทุกๆวันเนาะก็ลองเข้ามาเล่นศึกษากันดูนะครับในส่วนแอปนี้แอดก็มาอัปเดตให้ล่าสุดยังเล่นได้ถอนได้ปกติเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ดูจนจบก็ฝากเริ่มไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ